สามร้อยหลายชั่วโมงกว่า
ตอนนี้ลุงก็ปักนะครับลุงก็ปักต้นกันมาแล้วหนึ่งพันบาท
คุณนวรักษ์สวัสดีครับผมคุณสมจิตนะฮะคุณปัทมาขอบคุณนะครับคุณสนธยาครับพี่ต้อยนะ
ต้นกฐินนะครับ
คุณอำพลสวัสดีครับผม
ต่อยอด
สองเครื่องเนาะ
คุณอำพรสวัสดีครับผม
ป้าแตนจะให้เบิกว่านะครับ
คุณมณีสอนสวัสดีครับคุณบุญศรีสวัสดีคุณเอกวิทย์ครับผมคุณประพันธ์นะฮะคุณแม่รัตนาคุณชัยรัตน์ครับผมคุณละไม้นะครับผมคุณสาวิตาคุณเบญจสิรินะคุณพระ
จ้าแม่
พระยุพงศ์นะฮะสวัสดีครับผมพยุงพงศ์
ไทยนะครับอนุโมทนาบุญกับ
สวัสดีคุณเบลหยกครับผม
นะครับพัดสอนสตอรี่สวัสดีครับ
คุณจรัสศรีคุณโทมัสนะฮะสวัสดีครับ
ตายายน้อง
สวัสดีแม่คำใส
คุณอะไรนี่ คุณสมสมอะไรนี่สมมวยเลยเลยนี่
จ้า
สมอะไรนี่
ก็เสียง
กันเลยนะครับ
เสียงดังฟังชัด
นะครับคุณสมการหรืออะไรนะครับอ่านเข้าไปเด้อนะครับ
ไม่หัวใจบวกบวกไม่หัวใจบวกบวกนะคะ
มาขอส่วนบุญนะครับมาขอส่วนบุญนะ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร
ลุงยะถา
ยะถาวริวหานะ ยะถาไม่เป็นอะไร ก็มีแต่อนุโมทนา
เว้นจับหน่อยจับหน่อยเว้น
ลุงบัญชีเต็มๆหน่อยค่ะเพิ่งเข้ามาค่ะ บัญชีนะครับบัญชี
คุณจันยาหัวใจ
สามธรรมสร้างสุขนะครับกองทุนสามธรรมสร้างสุขนะครับเลขที่บัญชีสองศูนย์สอง
ลุงจำดีขนาด
ศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์สาม
คุณเจ้า
แปดสี่ห้าแปดหกศูนย์นะครับ
ฟังเด้อลุงจำดีขนาดลุงความจำดีที่สุดเลย
คุณนา
หัวใจบวกบวกนะคะ
อะไรนี่
คุณ
อะไรนุ นุใบนุใบเก้าหรือเปล่า
หนูใบข้าวหรือเปล่าฮะหนูใบข้าว
หนูใบข้าวเหรอ
ครับ
อ๋อหนูใบข้าวนะครับนะ มีคนจบปริญญาโทมาแปล
น้องเสือนะคะ
ยูโรธิดา
ขอบคุณนะคะ
สาธุสาธุสาธุนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเช่นกันนะครับคุณยูโรนะครับ
หัวใจบวกบวกนะคะ
พรุ่งนี้เราก็จะลำ
สวัสดีภาษาอังกฤษ
ปิ่นได้จันอัดนะครับ
ภาษาแม่
ขออนุโมทนาบุญด้วยจ้าสาธุนะครับสาธุนะครับธนาคารอะไรคะคุณสุกัญญา ธนาคารออมสินนะครับ
ยังไม่ได้ทาน
ที่บัญชีนะครับ
นี้นะคะยังไม่ได้
ศูนย์สองศูนย์สองศูนย์สามแปดสี่ห้าแปดศูนย์นะครับ
บวกเอาเสียงใจจะดปลายทางหัวใจบวกบวกนะคะที่
ปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับลุงนะครับคุณอุ้มบุญครับผมนะครับก็ค่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ
คง
จนกว่าจะมี ยูทูบ ทำกับลุงนะครับลุงก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ
อยู่อยู่เจ้าแก่นะที่ไปมามาใครจะไปทิ้งลุงคุณอาคมนะคะลุงก็จ้างว่า
ดาหัวใจบวกบวกภาษาอังกฤษ
ขอบคุณคุณลีดาวันนะครับขอบคุณนะครับ
มันจะอ่านเห็นแล้วนะ
อะไรนะ
อีกสองร้อยบาทนะครับสาธุ ตอนนี้
จะอ่าน
ตอนนี้ยอดสะสมนะครับ
เออลุงใส่
บาทแล้วนะยาชี
ลุงมันมืดไหมนั่น
สี่พันสามแล้วยาชี
ดูลุงนะคะ เอฟ ซี
ระบุชื่อธนาคารด้วยค่ะขอบคุณป๋าช่างพ่องอีกสิบยูโรนะครับสาธุนะครับ พี่หญิงระบุชื่อธนาคารที่ปักหมุด
พี่สุนีนะฮะขออนุโมทนาบุญกับลุงพลป้าแตนแล้วก็ YouTube ทุกท่านด้วยขอบคุณครับสาธุเช่นเดียวเดียวเดียวกันนะครับผม คุณวีสวัสดีครับผมคุณสุภาวรรณนะฮะคุณออนคุณออนอรวรรณนะฮะ
ลุงใส่แว่น
คุณปัทมานะฮะขอบคุณครับผมคุณปิยนุชนะฮะ
ทำบุญกฐิน
คุณวานคุณกออ้อยนะครับผม
ลุง
มองเห็น
คุณซับมณีนะฮะคุณประกามาศคุณจรัสศรี
สาธุ
คุณนุสรานะฮะขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
สาธุนะครับ นะครับสาธุนะครับสาธุ
แม่เพียรมานอนสวัสดีครับผมคุณป้ามาลีนะฮะขอบคุณครับผม
หล่อแล้วข้างบนครับ
คุณย่าสวงสวัสดีครับผมลุงไลท์ช่องย่าชิครับผม
มองเห็นไหมลุงรวงข้าวเห็น
เสื้อ
นะครับนะครับคุณสบาลุงน่ารักนะครับครับผม
ที่ชุมชน
ครับ คุณนวลคุณตุ้ยนุ้ยปลาเพลินนะครับ
ธัญรัตน์
ลุงเอาไม้เท้าไหมครับไม่
นัท แม่ก็อ่านมา
ไม่ใช่คนพิการดิ
ถือไม้เท้าแล้วก็เดินกุ๊กกุ๊กหน่อย
ถ้าไม้เท้าไม้เท้ายอดทองเอาครับไม้เท้ายอดทองเอาละ
ไอดีไลน์ของแอดเบนนะคะ
พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่พรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ
สามสิบตุลา
นะครับก็อย่าลืมนะครับวันที่หนึ่งเราจะมีโชคใหญ่ด้วยกันนะครับนะซื้อมาแล้วโชคใหญ่
ละไมนะคะ
โชคใหญ่เต็มกระเป๋านะครับ
ลุงใส่แว่นตาดำ
ใบนะครับสามสิบล้าน
แอดอ่านชื่อให้หน่อย
คนหัวล้าน
สติกเกอร์เหรอ
อะไรนะ
เดี๋ยวมันมันมองไม่เห็น
ยังหล่อหยอกหยอก
เขาชื่อ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
คุณมณีจันทร์ครับผม
มัดใจชาแนลบอกลุงจะไปขายลอตเตอรี่เหรือครับ ใส่แว่นดำขายลอตเตอรี่
มองเห็นไหมสายตาไม่ดีจังเลยจะไม่เห็นจะเนาะเลขบัญชีจะลอยจ้าจะลอยใส่ถูกนะคะเนาะอ่าขอบคุณจะลอยนะคะคุณดาวค่ะค่ะ
ที่
เอาคุณดาวงั้นฝากตีนจะไว้นั่นหน่อย
นะครับ
ขอบคุณ
ชัย
ก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับ ก็คงจะขออนุญาตลง